คลิปนี้เรามาดูการยกเลิกรหัสล็อกหน้าจอ ยกเลิกรหัสสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ยกเลิกรหัสสแกนใบหน้าออกจากมือถือกันนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะให้คนอื่นใช้มือถือเราเนาะนะครับ ซึ่งรหัสของเราเนี่ยไม่อยากให้คนอื่นใช้ด้วย เราก็จำเป็นต้องยกเลิกออกก่อนให้เขาไปตั้งใหม่นะครับ วิธีการทำยังไงมาดูกัน ขั้นแรกนะครับให้ไปที่ตั้งค่านะ ไปที่ตั้งค่านะครับ ทีนี้ พอมาที่หน้าตั้งค่าเนี่ย มันจะมีเกี่ยวกับรหัสมันจะมี 2 ตัวใช่ไหม หน้าจอล็อกแล้วก็รหัสนะครับ แต่ให้เราเลือกมาที่รหัสผ่านและไบโอเมตริกนะครับ ตัวนี้ นะครับ พอกดเข้าตรงนี้นะครับ ท่านจะเห็นคำว่ารหัสผ่าน หน้าจอล็อกเห็นไหมครับส่วนตัวนี้สแกนลายนิ้วมือ เวลาเราเข้าสแกนลายนิ้วมือเนี่ย มันจะให้เห็นว่ามันจะให้ใส่รหัส นะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีสแกนลายนิ้วมืออยู่ 1 อันใช่ไหมก็คือที่เราตั้งไว้นะครับ สแกนใบหน้าก็เหมือนกันครับ ถ้าเราจะเข้าไปดูเนี่ย เราก็ต้องใส่รหัสเนี่ยเขาจะมีนะครับ ตั้งรหัสใบหน้าไว้แล้ว แต่ทีนี้ถ้าเราจะลบทำยังไง เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้าเราลบมันจะออกทั้งหมดเลย โดยการไปยกเลิกรหัสล็อกหน้าจอนะครับเนี่ยเข้าไปที่รหัสล็อกหน้าจอ จากนั้นใส่รหัสเดิมครับ พอใส่เสร็จทำไง มันจะบอกว่าปิดใช้รหัสผ่านเห็นไหมครับนี่กดตรงนี้เลย จากนั้นก็ยืนยันครับ ปิดใช้งาน โอเค จากนั้นก็ใส่รหัสเดิมเพื่อยืนยันครับ รหัสที่เราตั้งไว้ จากนั้นนะครับ จะเห็นว่ารหัสล็อกหน้าจอ สแกนลายนิ้วมือแล้วก็สแกนใบหน้าจะถูกลบออกทั้งหมดเลย นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันให้เพิ่มแทนเห็นไหมนะครับ เพราะว่ามันถูกลบไปแล้ว ตอนนี้รหัสล็อกหน้าจอก็ไม่มีแล้วนะครับ แต่ทีนี้บางท่านบอกว่าอยากตั้งรหัสล่ะทำยังไงทีนี้มาดูกันครับ เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ไปที่รหัสผ่านและไบโอติกนะครับ เนี่ย จากนั้นให้เราไปเพิ่ม ตั้งรหัส ล็อกหน้าจอนะครับ ตัวนี้กดเข้าไป เขาจะบอกว่าหากคุณตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจอแบบนี้คุณจะไม่สามารถเอาคืนได้นะ ในกรณีคุณลืมรหัส อันนี้มันเป็นข้อตกลงนะครับ ทีนี้เราก็ตั้งรหัสเลยครับ เราอยากได้รหัสอะไรล็อกหน้าจอ มันจะให้เรายืนยัน 2 ครั้งนะครับ ตัวนี้ผมตั้งง่ายๆ 1 2 3 4 5 6หลังจากตั้งเสร็จตัวนี้นะครับ มันจะให้เราเพิ่มสแกนใบหน้าหรือเพิ่มสแกนลายนิ้วมือได้เลยนะครับ วิธีการก็นำนิ้วนะครับ ไปแตะใส่บริเวณ ตัวสแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะ หรือบางเครื่องอาจจะอยู่ด้านข้างนะครับ เนี่ยก็แตะ วิธีการแตะให้แตะแล้วปล่อยแตะปล่อยแบบนี้นะครับ เนี่ยแตะปล่อยแตะปล่อยยกขึ้นเรื่อยๆยกขึ้นยกลง ในบางเครื่องมันจะสแกน 2 รอบนะครับ เขาบอกว่าให้เราเอียงนิ้วนะครับ เอียงนิ้วในจุดพื้นที่มันยังไม่ติดอะนะครับ เนี่ย เอียงไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับสแกนลายนิ้วมือ ถ้าเราอยากดูก็กดรหัสเข้าไปดูนะครับลองทดสอบดูครับ เอานิ้วแตะดูเนี่ยครับขึ้นมาแล้วเห็นไหม นะครับ ใช้งานได้ ลองอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับ นิ้วแตะดูปั๊บเข้าไปเนี่ยครับได้ละ โอเค ต่อมาเรามาดูการตั้งสแกนใบหน้าครับทีนี้กลับไปที่เดิมครับ ไปที่รหัสผ่านและไบโอติกเหมือนเดิมนะครับเราไปเพิ่มใบหน้าตรงนี้ครับ จากนั้นใส่รหัสที่เราตั้งล็อกหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วมันจะให้เราเพิ่มนะครับเราก็กดทำต่อเลย มันจะสแกนใบหน้าเรานะครับยกมาส่องหน้าตัวเองแบบนี้ ยกมาส่องหน้า พอส่องเสร็จมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับแสดงว่าได้เลยนะครับสแกนใบหน้านี่ตั้งง่ายนะครับเนี่ยตั้งเสร็จเรียบร้อยลองยกขึ้นส่องตัวเองดู นะครับเนี่ยมันเจอในใบหน้าปุ๊บมันก็จะทำการเข้าสู่การใช้งานเลย เนี่ยครับง่ายๆโอเคก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ในช่องสอนonline ก็มาเรื่อยๆนะพอดีคลิปนี้นะครับมีท่านหนึ่งถามมานะครับเกี่ยวกับวิธีการยกเลิกรหัสเนาะก็เลยทำคลิปให้ดูกัน โอเคครับเอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ